بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็อีกครั้งหนึ่งที่เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง อัลฮัมดุลิลลาห์ที่เราได้มารวมตัวในบ้านของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลฮัมดุลิลลาห์ที่เราได้มาเรียนรู้ศาสนาไปด้วยกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามัยยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรัน ยุฟักกิฮุฟิดดีน ผู้ใดที่อัลลอฮ์ปรารถนาให้เขาได้รับสิ่งดีงาม อัลลอฮ์ก็จะให้เขานั้นได้เข้าใจศาสนา เพราะฉะนั้น คนที่พยายามที่จะเรียนรู้เรื่องของศาสนาพยายามทำความทำความเข้าใจ แม้จะเล็กๆน้อยๆก็ตามเนี้ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้ประสงค์ให้เขานั้นได้มาเรียนรู้ และก็เป็นการที่ อัลลอฮ์นั้นได้ทรงทำให้ หนทางเข้าสวรรค์ของเขานั้นมีความง่ายดายมีความสะดวก ดังที่ท่านนบีมุสลิมได้กล่าวไว้ในอีกหะดีษหนึ่งว่ามันซะละกะตอริกัน ยัลทะมิซุฟีฮิอิลมันซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอริกันอิลัลญันนะห์ ผู้ใดก็ตามที่เลือกแสวงเลือกใช้เส้นทางแสวงหาความรู้นั้น อัลลอฮฺตะอาลาก็จะทรงให้หนทางเข้าสวรรค์ของเขานั้นมีความง่ายดาย ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้รับสิ่งดีงามอย่างมากมายและได้ หนทางเข้าสวรรค์ของเรานั้นมีความสะดวกมีความง่ายดาย สำหรับในวันนี้นะครับก็อยากที่จะ มาพูดในสิ่งที่ เราอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก นั่นก็คือ หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบทหนึ่งได้กล่าวไว้ว่ามันดัลลาอะลาค็อยรินฟะละฮูมิสลุอัจริ อามิลิ หรือฟาอิลิใครที่ได้ ชี้ให้คนอื่นทำความดี เขานั้นก็ได้ผลบุญเหมือนเช่นเดียวกันกับผู้ที่ทำมันหรือทำตามเขาด้วย พี่น้องครับในดุนยานี้เนี่ย เรามนุษย์เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเรานั้นอ่อนแอ อัลลอฮ์สร้างเรามานั้นในสภาพที่อ่อนแอ เรานั้นทำความดีเนี่ย บางทีมันก็มีข้อบกพร่อง มันก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์ บางครั้งเราก็เร่งรีบในการทำอิบาดะห์ บางครั้งเราก็ไม่ค่อยจะมีสมาธิเท่าไหร่ในการทำอิบาดะห์ แต่ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ทรงรู้ดีว่าเรานั้นอ่อนแอ ความดีทุกอย่างที่เราทำเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงทวีคูณให้แก่เราอย่างน้อยก็สิบเท่าด้วยกัน ความดีอย่างน้อยเนี่ยอัลลอฮ์ให้แล้วสิบเท่า แต่ถ้าเป็นความชั่วที่เราทำเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ทวีคูณ เราทำเท่าไหร่อัลลอฮ์ก็คิดเท่านั้นแหละไม่ได้คิดมากไปกว่านั้น แต่ถ้าเป็นความดีทำอย่างน้อยอัลลอฮ์ให้ละสิบเท่า แสดงว่าคนที่ในวันกิยามะห์ได้เป็นชาวนรกเนี่ย ความชั่วมากกว่าความดีนะ มันหมายความว่าความชั่วจะต้องมากกว่าความดีมากกว่าสิบเท่าด้วยกัน เพราะถ้าหากว่าความความดีสิบสมมติเนี่ย อัลลอฮ์คูณให้เป็นหนึ่งร้อยเป็นอย่างน้อย แต่ถ้าหากว่าบาปมันยังมากกว่าหนึ่งร้อยเนี่ย แสดงว่าเราเนี่ยเป็นคนแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่เลวมาก แสดงว่าเป็นคนคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่เอาไหนจริงๆบาปถึงได้มีมากกว่าความดีถึงมากมายขนาดนั้น แล้วก็ความดีที่เราทำเนี้ยสิบความดีเนี่ยเป็นอย่างน้อยที่อัลลอฮฺตะอาลาจะคูณให้ มันขึ้นอยู่กับเนียดของเรานะครับในบางครั้งเนี่ย เนียดของเรามันทำให้สิ่งที่มันเล็กๆนิดหน่อยนะอัลลอฮฺทวีคูณให้อย่างมากมายเหมือนที่ท่านนบีได้กล่าวว่าเนี่ยคนที่บริจาค อัลลอฮ์ก็จะทรงทำให้มันเติบโตขึ้นมาผลบุญมันจะใหญ่โตขึ้นมา เหมือนกับที่เป็นภูเขาเลยจากที่ว่าเป็นแค่เหมือนกับเป็นแค่ลูกไม้แค่นั้นเอง อัลลอฮ์ทวีคูณให้อย่างมากมาย อัลลอฮ์ทวีคูณจากสิบอาจจะไปถึงเจ็ดร้อยเท่าด้วยกัน หรืออาจจะมากมายกว่านั้นอีกมหาศาล มันขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นมีความตั้งอกตั้งใจในการทำความดีแค่ไหน ก็อยากจะให้พี่น้องทำความดีอะไรก็แล้วแต่ หนึ่งเนี่ยอิคลาสเราจะต้องมีตั้งใจทำให้เต็มที่เลยตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้สวยงาม เนาะเรานึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรานึกถึงความดีงามที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงให้เรามาเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกสำนึกใน กรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำนึกในความต่ำต้อยของเราสำนึกในความบกพร่องของเราแล้วก็จะทำให้เรานั้นมีความตั้งอกตั้งใจ และอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้พบกับความหอมหวานของอีหม่าน อีกประการหนึ่งก็คือเราก็ต้องมั่นใจว่าสิ่งดีๆที่เราทำเนี้ย มันจะต้องมีที่ไปที่มา จากอัลกุรอาน จากหะดีษคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้ามีสองอย่างนี้ก็อินชาอัลลอฮ์ความดีที่เราทำเนี่ยจะได้รับการตอบรับอย่างแน่นอน แต่ถ้ามันขาดไปข้อใดข้อหนึ่งเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะสูญเปล่า เราบางคนทำมาทั้งชีวิตแต่ก็ไม่ได้อะไรเลย บางคนเหนื่อยมาทั้งชีวิตแต่ก็ไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นเราเวลาที่เราทำความดีเราต้องมั่นใจทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องมีความบริสุทธิ์ใจมีความตั้งอกตั้งใจทำให้ดีข้อที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือเราก็ต้อง แน่ใจต้องตรวจสอบว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นความดีจริงๆเหมือนกับที่ท่านอาจารย์คอลิสได้กล่าวไว้หลายครั้งเนี่ยถึงคนที่ว่า สะสมเงินปลอมเอาไว้ สะสมไปทั้งชีวิตในยามแก่ เพื่อที่จะเอามาใช้ พอถึงเวลาเอามาใช้เนี่ยไปธนาคารหรือไปที่ไหนเขาบอกว่าแบงก์ปลอมเขาไม่รับเนี่ย แทบที่จะเป็นลมเลย ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขใดๆได้ เพราะฉะนั้นเรื่องศาสนาเนี่ยอย่าไปตาแบ่ง ฉันจะทำอ่ะมีอะไรหรือเปล่า อาจารย์ท่านสอนมามีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เราต้องมั่นใจว่าเพราะเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้ อะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยตรวจสอบดูก่อน ตรวจสอบว่ามีที่ไปที่มา ในศาสนาหรือเปล่า นะตรวจสอบว่าในอัลกุรอานมีไหมตรวจสอบว่าในหะดีษมีหรือเปล่า เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องต้องต้องไปกลายเป็นเหมือนกับคนบางคนในวันเกียรมะ หวังว่าจะได้รับการตอบแทนในวันเกียรมะแต่สุดท้ายแล้วเขากลับไม่ได้รับอะไรเลย อันนี้สำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องในหะดีษข้างต้นเนี่ยคือเวลาที่เราทำความดีบางที เรา ความจำกัดของตัวเรามันทำให้เราทำความดีได้ไม่เยอะหรอก เราทำความดีทั้งชีวิตมันก็ได้ไม่เยอะหรอก นะคนที่มีความดีมากๆในวันเกียรมะเนี่ยเขาไม่ได้ทำความดีแค่ตัวของเขาคนเดียว แต่ว่าเขาจะสอนคนอื่นด้วย เขาทำความดีเขาก็ได้แค่แค่ตัวเขาคนเดียวเหมือนกับมนุษย์คนเดียวที่ทำความดี แต่ถ้าหากว่าเขาไปสอนคนอื่นล่ะ เราสอนลูกๆของเรา สอนภรรยาสอนสามีของเรานะบอกเพื่อนๆของเราชวนทำความดี เขาทำความดีอะไร เราก็ได้ความดีแบบเดียวกันเลย ความดีที่ได้ไม่ใช่เป็นการไปหักเปอร์เซ็นต์เข้ามานะ เขาทำร้อยเปอร์เซ็นต์หักให้เราสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อย่างนั้น อัลลอฮ์ใจกว้างกว่านั้นเยอะ เขาทำมาร้อยเขาได้ร้อยของเขาเลย บางคนคิดว่าไม่อยากให้ใครมาสอนเดี๋ยวโดนหักเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ เขาทำเท่าไหร่เขาได้เท่านั้นอัลลอฮ์ อัลลอฮ์มีความอัลลอฮ์ทรงเมตตากับเราอย่างมาก เนาะเขาทำร้อยเขาได้ร้อยเขาทำพันเขาได้พันแต่คนที่สอนเขาอะ คนที่บอกเขาเนี่ยเขาทำมาร้อยคนที่บอกก็ได้ร้อยหนึ่ง เขาทำมาพัน คนที่บอกก็ได้พันหนึ่ง แล้วถ้าหากว่าเราไปบอกคนนี้บอกคนนู้นบอกคนนั้นบอกคนนี้ ปัจจุบันนี้มันจะมีคำว่าอะไรเสือนอนกิน เสือนอนกิน นั่นก็คืออ้าวเขา ไม่ต้องทำอะไรละถึงเวลาเงินไหลเข้ามาเงินไหลเข้ามาเงินไหลเข้ามา อันนั้นดุนยา แต่สำหรับคนที่ฉลาดอาคิเราะห์นี่นักพ่อค้าอาคิเราะห์ เขาทำความดีคนเดียวเนี่ยจำกัด แต่ถ้าเราอยากจะได้มหาศาล ต้องบอกคนอื่น สอนคนอื่นให้ทำความดีแล้วเราก็จะกลายเป็น เราคงจะไม่ใช่ว่าเสือนอนกินเนาะเรามุสลิมเราเปลี่ยนเป็นแพะแล้วกัน เนาะแพะนอนเขียว สบายสบายอยู่เฉยๆบัญชีความดีขึ้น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 เอาขึ้นเอาขึ้นเอา บางครั้งเนี่ยเราหลับ อาจจะไม่ค่อยได้ตื่นมาเท่าไหร่เนี่ยตื่นมานิดๆหน่อยๆ แต่อาจจะมีคนตื่นเพราะว่าเราไปสอนก็ได้ แล้วเขาก็ อ่านอัลกุรอานเขาก็ทำความดีต่างๆเนี่ย บัญชีไหลเข้ามา เนี่ยเป็นเส้นทางที่ไม่อยากจะให้พี่น้องพลาด วันเกียรมาเนี่ยความดีมันต้องเยอะเนี่ย เราถึงจะรอด ก็อยากจะให้พี่น้องพยายามตรงนี้แหละสำคัญมาก พี่น้องลองดูข้างๆพี่น้องรอบๆตัวพี่น้องเนี่ยมีใครยังอ่านกุรอานไม่เป็นหรือเปล่า ปัจจุบันใหญ่มาก เรื่องของการอ่านกุรอานเนี่ย อ่านฟาติฮะห์ยังไม่เป็นใช่ไหมออกมามามาเดี๋ยวฉันสอนให้ ไม่ต้องไปกลัวว่าจะเสียเวลา คนคนหนึ่งอ่านอัลกุรอานได้เพราะเราอ่านฟาติฮะห์ได้เพราะเราเขาอ่านไปทั้งชีวิตเลย อ่านไปทั้งชีวิตเลย ความดีที่เขาทำทั้งชีวิตในการอ่านฟาติฮะห์เนี่ย เราก็จะได้แบบเดียวกันคิดดู แล้วเขาเอาไปสอนต่ออีกล่ะ เขาเอาไปสอนภรรยาเขาเขาเอาไปสอนลูกเขา ตอนที่เขาโตมาเนี่ยสอนต่ออีกลูกสองสามคนเขาสอนหมดเลยเนี่ย โอ้ความดีของลูกเขาทั้งหมดเนี่ยเราก็ได้มาด้วย เราจะเห็นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราทำยังไงก็ไม่ได้เสี้ยวหนึ่งท่านนบีเนี่ย ท่านนบีทำเองก็มหาศาลอยู่แล้วเนี่ย ท่านนบีความดีที่เราทำทั้งหมดทั้งชีวิตเนี่ย ท่านนบีได้ไหม ท่านนบีก็ได้ด้วยเพราะ ความรู้ที่เราได้มาทั้งหมดมาจากความพยายามของท่านนบีความทุ่มเทความเสียสละของท่านนบี บรรดาซอฮาบะห์ต่างๆ ได้นำความรู้ออกมาเผยแพร่เนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้ความรู้มหาศาลเช่นกัน วันนี้ท่านเหล่านั้นเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แต่บัญชีความดีอ่ะมันยังไหลเหมือนกับมหาสมุทรไหลเข้าไปในบัญชีอย่างมากมาย ในวันนี้คนบางคนตายไป บันทึกความดีปิด ไม่เหลืออะไรแล้ว น่าเสียดายชีวิตแบบนี้ แต่คนบางคนถึงแม้ตายไปเป็นพันปีแล้วความดียังมหาศาลเนี่ยยังไหลเข้าบัญชี เนาะอยากจะให้พี่น้องเนี่ยมีโอกาสมันดัลละอะลาค็อยรินผู้ใดที่ชี้ให้ผู้อื่นทำความดี ฟะละฮูอัซลุมิสละมิมิส ฟาอิลิฮีเขาจะได้เหมือนกับที่คนทำตามเขา ก็ช่องนี้แหละอยากจะให้พี่น้องเนี่ยพยายามที่จะรักษาเอาไว้พี่น้อง เวลาที่พี่น้องจะสอนใครเนี่ยก็ต้องเตือนพี่น้องก่อน พี่น้องต้องมั่นใจนะสิ่งที่พี่น้องสอนมันถูกต้อง เนาะเพราะว่ากลับกันเหมือนกันแหละ ถ้าเราเอาสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไปสอน มันกลายเป็นบาปนะ เนาะแล้วถ้าเข้าไปสอนต่ออีกล่ะวันนี้พี่น้องชวนเพื่อนสูบบุหรี่อย่างเช่นอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่เขาจุดบุหรี่ พี่น้องบาปแล้วนะ บางคนบอกว่าบุหรี่บุหรี่มักกะโรหรือเปล่าอาจารย์ เราก็ต้องเข้าใจว่าฮารอมเนี่ยมันคือเป็นบาป มักกะโรเนี่ย คือไม่เป็นบาป แต่ว่ามันควรทิ้ง ก็ถามว่าบุหรี่บุหรี่เนี่ย การทำร้ายตนเองเนี่ยเป็นบาปหรือเปล่า ถ้าการทำร้ายตัวเองเป็นบาป บุหรี่ก็มีละหนึ่งข้อหา การทำร้ายผู้อื่นเป็นบาปหรือเปล่า แน่นอนเป็นบาปอ่ะบุหรี่นี่เป็นบาป เราคนที่สูบเนี่ยมันผ่านตัวกรอง ผ่านตัวกรองเนี่ยมันก็กรองอันตรายไปบางส่วนละ แต่ว่าควันที่มันออกมาโดยตรงแล้วว่าคนรอบข้างได้สูบได้หายใจเข้าไปเนี่ยมันเป็นอันตรายยิ่งกว่า การทำร้ายผู้อื่นการทำร้ายมุสลิมบาป เพราะฉะนั้นข้อหาข้อที่สองก็คือการทำร้ายผู้อื่นบุหรี่โดนแน่นอนถ้าเราสูบแล้วก็คนอื่นได้กินเนี่ย การสุรุ่ยสุร่ายก็เป็นบาป แล้วก็แม้กระทั่งตัวกรองเนี่ยนะบางคนเขาก็บอกว่ามันก็ถูกทำมาจากแอลกอฮอล์นั่นแหละ มันก็จะมีบาปในหลายๆไม่โดนข้อนั้นก็โดนข้อนี้อย่างน้อยทำร้ายตัวเองนี่โดนแน่นอน เพราะเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามักกะโรได้ มันเป็นไปได้อย่างเดียวก็คือฮารอมแล้วก็ฮารอมกี่ข้อล่ะก็แล้วแต่ว่าเราปฏิบัติยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องบุหรี่ก็ระมัดระวังเราไปเราสูบเราแค่สูบบุหรี่เนี่ยแล้วก็บาปละ เราไปสอนเพื่อน บางคนจะบอกว่าฉันสอนแค่คนเดียวเองยังไม่สอนใครหรอก แต่ไอคนที่เราไปสอนเนี่ยมันสูบทั้งชีวิตเนี่ย บางทีมันอาจจะสูบจนติดจนกระทั่งว่าวันหนึ่งอาจจะสออาจจะสูบซองเลยก็ได้ ทุกครั้งที่เขาสูบเนี่ยบาปมหาศาลละบาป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  แล้วบางทีไอ้คนเดียวนี่แหละที่เราไม่ได้สอนคนอื่นเนี่ย มันไปสอนคนอื่นอีกแหละ มันไปชวนเพื่อนมันอีก แล้วบางทีมันไปชวนเพื่อนทั้งห้องเลยก็ได้ อีกห้าคนอย่างนี้ บาปอีกห้าคนเนี่ยเราโดนรับผิดชอบด้วย แล้วก็ไอ้ห้าคนเนี่ยน่ะเดี๋ยวไปสอนคนอื่นอีก คราวนี้เนี่ยอยู่เฉยๆนี่บาปเข้าบัญชีมามหาศาลเลยวันเกียร์มาตกใจ โอ้ฉันยาอัลลอฮ์ฉันสอนไปแค่คนเดียวเองสอนไปแค่ครั้งเดียวเอง มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวมันมหาศาลเรื่องบาปก็เรื่องอันตรายพี่น้องก็ต้องระมัดระวัง เนาะเวลาที่พี่น้องจะสอนอะไรใครเนี่ยพี่น้องดูก่อนนะเราต้องมีความเกรงกลัวอัลลอฮ์ การทำบาปเนี่ยบางครั้งนี่มันผลมันกระทบอย่างมากมายวันเกียรมาบาปเป็นล้านๆบางทีเราตกใจเลย เราไม่สามารถจะรับมือได้เพราะฉะนั้น เราเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ตะอาลาจะสอนจะพูดอะไรเนี่ยสอนสิ่งที่ดีก็พอละสิ่งที่ไม่ดีอย่าเด็ดขาด เนาะอย่าคิดว่านี่เพื่อนกันสนุกสนุกขำขำเล่นเล่นกันเฉยๆบางทีผลที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะหัวเราะไม่ออกก็ได้อาจจะทำให้เราเข้านรกเลยก็ได้เพราะว่าบาปมันมากมายมหาศาล คนที่ได้รับคนที่สอนคนอื่นทำความดีก็เช่นเดียวกันเนี่ยผลบุญมหาศาลเลย ตายไปแล้วก็ผลบุญมหาศาล หลับอยู่เดินกินข้าวนอนอยู่แต่ผลบุญไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาเนี่ยประตูบานนี้แหละเป็นประตูที่คนฉลาดจะต้องไม่พลาด อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องไปว่าเนี่ยลองดูคนรอบๆตัวพี่น้องเด็กๆแถวๆบ้านเด็กๆในซอยอ่านกุรอานได้หรือยังถ้ายังไม่ได้มามามาเดี๋ยวจะสอนให้ สอนให้เขาอ่านฟาติฮะห์ให้ได้โอ้โหเขาอ่านไปทั้งชีวิตละกำไรมหาศาลเลยเนาะก็อินชาอัลลอฮ์หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าพี่น้องก็จะต้องมีประตูบานนี้ใหญ่ๆหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องถ้าวันนี้ถ้าจะต้องจากดุนยานี้ไปเนี่ย พี่น้องยังจะประตูความดีนะยังไม่ปิด นะบัญชีความดียังจะต้องเปิดให้มาลาอิกะฮ์เหนื่อยไปอีกนาน เนาะอินชาอัลลอฮ์แล้วก็เมื่อกลับไปหาอัลลอฮ์ตาลานะอินชาอัลลอฮ์ก็หวังว่าอัลลอฮ์ตาลาจะให้ผลบุญอย่างมากมายให้แก่พี่น้อง أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وصلى الله على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.